สวัสดีครับพี่น้อง ขนาดห้าโมงแล้ว ห้าโมงกว่าแล้ววะ แดดยังห่อนเปรี้ยงอยู่เลยพี่น้องอู้ย ใส่เบ็ดแล้วครับ มาหอดไม้เนาะ นี่นะครับ นี่ครับเบ็ด วันนี้เบ็ดหกสิบห้าหลังครับ เหยื่อใส่เดือนครับ เหยื่อครอบจักรวาล เบิ่งสิให้เบิ่ง ไม้ครับ นี่นะครับไม้ ไม้อยู่โลนี่ละ ข้างป่าอ้อยนี่ครับไปปูน นี่ครับ เหยื่อครอบจักรวาลครับวันนี้ โอ้โหว่าสิเป็นจังไดว่าท่านเคยใส่ ใส่ <laughs> แต่เหยื่อเขียดเหยื่อหวก มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องโอ้แดดยังแห้งอยู่เลย เบิ่งแดดโอ้ย โอเคครับ นี่นะครับพี่น้อง เหยื่อครอบจักรวาลนะครับ ขุดมาหลายอยู่ มันสิหล่อนดีบ่ขึ้นนี่ เป็นยังไง โอเคครับติดตามครับพี่น้อง ใส่เบ็ดบ่ทันแล้วพี่น้อง เอาแล้วหนึ่งแต้มแล้ว เออ หนึ่งแต้ม สวยๆนี่ ช่อนไอช่อน เบ็ดบ่ทันแล้วเลยครับ ปลาเข็งหน่อยพี่น้อง เข็งหน่อยปลาเข็งหน่อย ปลาคอหน่อยหงายท้องปลางาง <laughs> น้อง หงายท้องปลางาง พี่น้อง ตีเบ็ดต่ำๆ ตีเบ็ดต่ำๆเลย ชนชนชนโอ้ นี่ ใส่งามๆครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่สวยๆ ใส่สวยๆเลยครับไม้เป่าอ้อยครับ ใส่เบ็ดแล้วล่ะครับพี่น้อง ใส่แล้วก็ พอดีก็ได้สี่แต้มพอดีครับ ปลาคอสามปลาเข็งหนึ่งครับพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ ตะเวนกำลังตกดินครับพี่น้อง ตะวันกำลังตกดิน มาลุ้นน้ำกันพี่น้องว่ามันนี่สิหมานบ่ เหยื่อใส่เดือนครับเหยื่อครอบจักรวาล <laughs> เขาว่าจังสัน เบิ่งมันสิหมานบ่วันนี้ ครับ ตะเวนกำลังสิตกดินแล้วพี่น้อง โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะพี่น้อง โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะปลาเข็งหน่อยโอ้ย นี่ครับ เข็งปลาเข็ง เบิ่งพี่น้อง โอ้ยตัวสำนีก็มากิน อืม เอาก็เอา หลังนี้ติดครับพี่น้อง หลังนี้ติด ใช้สวยอยู่ ใช้สวยใช้สวย นี่ กำลังกำขัดพอดีเลย สวยเลยครับ ปลาอย่างนี้พี่น้อง ปลาอะไร ดึงวูบวูบวูบอยู่ ยา ปลาเข็งไง อู้ อู้ปลาเข็งไงบอกไงดิ ปลาถู ปลาเข็งพี่น้อง โอ้ แมวไงเลย นี่ฮะ ช่อนใส่สวยๆเลยครับ โอ้ มดกัดมดกัด มาอีกแล้วหลังนี้ หลังนี้มาอีกแล้ว โอ้ เอา กล้ากินแล้วก็กล้าเอา เอาอีกแล้วพี่น้องสองหลังติดเลย ตัวหนึ่ง หลังนี้อีกตัวหนึ่งครับ ดึงเบ็ดบูบบูบบูบอยู่ ของแท้ของแท้ นี่ มาแล้วมาแล้ว ใส่สวยๆเลยอ้วนปุ๊เลย ตัวหนึ่งพี่น้อง อึ๊บ นี่ มาคู่มาคู่ อีกตัวหนึ่งครับดึงปุ๊บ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 เลย ดึงปุ๊บปุ๊บเลยอึ๊บ นี่ เป็นไงเป็นไง อีกหนึ่งแต้มพี่น้อง อึ๊บ แต้ม เกือบตายแล้ว เอาอีกหนึ่งตัวแล้วครับ ตัวหนึ่งนะพี่น้องโอ้ยปลาคอปลาคอ คอคอคอ ปลาคอปลาคอ นี่ ใช้สวยๆเลย อืม หนึ่งแต้มพี่น้อง หนึ่งแต้มโอ้ย พันคักแท้เอ้ย อืม แต้มอีกหนึ่งแต้ม ขี่รถออกมาว่าจะไปกินข้าว อีกแต้มหนึ่งพี่น้อง รอรอ อืม อีกหนึ่งแต้ม กินข้าวแล้วครับกินข้าวแล้วก็พักกันนอนพักผ่อน พานลงก็กำลังจะต้มกาแฟ เออ วันนี้ฝนไม่ตก ฟ้าแจ้งจางปาง
ชลบุรีทูแบงคอก
ครับบรรยากาศ โอ้ มาอีกแต้มนึงนะพี่น้อง เอ้ย ใสสวยใสสวย ครับ ป๊อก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  เอ้ย ป๊อกช่องป๊อก ช่องป๊อกหนึ่งตัว ได้สมอลลี่แล้วหนึ่งตัว ไปเรียบร้อย คือบ่ล่ะหมานบ่ทั้งผุน อีกตัวหนึ่งเลยพี่น้อง อีกหนึ่งตัว นี่ ฮึบ ใส่กำลังพอดีพอดี มันบ่อยู่ อันนี้อยู่ครับนี่ นี่ครับ เห็นโตเลยปลาดุกครับ ดุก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  โอ้ เกือบตาย ปลาดุกปลาดุกนาปลาดุกนา น้อง เป็ดงอลงงเลยครับ นึกว่าเบ็ดหายพูนครับ พูนเองแมงนี่พูน ว่าหันขาดปากหลุดสองตัวครับพี่น้อง ดึงเบ็ดขึ้นมาหลุดลงน้ำสองตัว นะครับ ว่าอยู่ได้ยินเสียงดินตาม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 แต่บ่ฮู้ว่าหลังหนีบ่ครับ มันหลุดไปสองสองหลังครับ ติดหลังนึง นี่ครับ โอ้เกือบหลุดพี่น้อง ติด มันบ่เข่าพี่น้อง มันเข่าตาบ่ บ่เข่าเหงือกครึ่ง ตัวนี้ก็เกือบลุกครับ เกือบลุกตัวนี้ โอ้กำขัด โอ้ไงเถอะ โอเคพี่น้องอยู่ วันนี้รุดสองหลัง ซ้ำรุดมือละโอ้เสียดาย พี่น้องตัวนี้อีกกระปูนำเนาะ กระปูนำเนาะ โอ้ เดี๋ยวจัดการอีกกระปูก่อน บ่ติดได้ยินเสียงโบะหนึ่งวันนี้ ใส่รุด ปลาคอพี่น้องมุนอีปุยเลย คอปลาคอ มุนอีปุย อีกหนึ่งแต้มอีกหนึ่งแต้ม กระดึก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 นี่ กระดึกกระดึกกระดึก ติดป้าหยา นี่ หนึ่งแต้ม น้อยๆ โอ้พี่น้อง เบ็ดถอนเลย เบ็ดถอนเลยครับ พูด ปลาไหลใหญ่ครับ โอ้ ปลาไหลใหญ่ปลาไหลใหญ่ พี่พี่น้อง พันอุยุเลยพันกอหญ้า สายเบ็ดอยู่ใส่ ตายไป สายเบ็ดที่ อืม อืม ถือสายเบ็ดบ่เนาะ ดึงมันก่อน อู้ อืม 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 ตายเลยเหรอวะ อู้ปลาไหลใหญ่ครับ อู้ อืม กินดึกเลย ตายแล้วครับ เรียบร้อยปลาไหลใหญ่หนึ่งตัว เอาอีกแล้วพี่น้อง หลังนี้ก็ติด หลังนี้ก็งอกลงกงอยู่ โอ้หลังนี้บ่ติด หลังนี้หลุดครับ หลังนี้หลุดแล้ว หลังนี้ ดึงบุบบุบอยู่ ลุกโอ้ ลุกลุกลุก โอ้โห ช่อนไปช่อน นี่ คอปะคอปะคอ ตัวงามๆนะครับ หลังนี้พันอุอีกแล้วครับ พันอุอันยะเลย อยู่ เออ อยู่คิงยิง หลังนี้เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วหลังนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ใช่ละ มีแต่เสียงปุ๊บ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  โอ้ หลุดโอ้ อืม นี่ล่ะ โอ้ นี่ล่ะ โอ้ บ่เห็น หลุดดี ไหน นี่ละป่า โอ้หลุดซ้ำ นี่จะเสียงแผลบแผลบ หลุดหลุดหลุด สวัสดียามเช้าๆครับ ตอนนี้นายพรานเตรียมจะไปกู้เบ็ดแล้วครับ
เหลือแต่ถุงปลา
เตรียมจะออกไปกู้เบ็ดเก็บเบ็ด ดูรอบเช้าที่ว่าจะหมานไหม พรานลงก็ฮูฮาฮูฮาทั้งคืน พรานลง
อ้าวน้องได้ปลา อันลง จะเอาให้ได้ทุกวัน
วันนี้เอาถุงปุ๋ยมาใส่ ประมาณ เดี๋ยวออกไปเก็บเบ็ดครับแล้วก็ค่อยสรุป ว่า
ปลาปลาปลา
หมานกันไหม
ผู้ก่อน
ตอนเช้า พรานกลก็กำลังจะไป
มันหมานมันหมาน
พอกันย่ำเช้าอีกทีนึงครับพอกันตอนสรุปตอนเช้า
โอ้หมอกไหม หมอกลงแห้
เอาละครับ ดึงเบ็ดสองหลังเลย บูบบูบบูบเลย ดึงหลังนี้ก่อนอึ๊บ อึ๊บงาน ใสสวย ฮึบ คู่เลยคู่เลยอึ๊บ อือ นี่ไซส์เล็กกว่า อือ สองหลังคู่เลยครับอืม มันมันมัน นะครับ โอ้ยอีกหลังหนึ่งโอ้ เออ เดสมอลลี่ ตายยางเขียด ใส่ใหญ่ครับพี่น้องอู้ ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ อู้หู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  ดินตามตามดินตามตาม อือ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  อืออือปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 เออใหญ่อยู่ สวยสวยสวย สวยอยู่ โอเค หลังนี้ก็มีอาการครับ พี่น้องหลังนี้มีอาการครับ วูบวูบวูบ ไปโอ้นั่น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  เอ้า เฮ้ย หลุดจ้อยโอ้ เฮ้ย หลุดจ้อย ครับสวัสดียามเช้าอีกทีนึงครับพี่น้อง ตอนนี้มาเก็บเบ็ดเสร็จแล้วครับ มาสรุป ปลาของผมมื้อนี้ว่าสิได้หมานปานใด หมอกลงแห้งพี่น้องเบิ่ง หมอกแห้งครับ ปิวๆขาวๆขาวๆนั่นมีแต่หมอกนะพี่น้องมึง หมอกแห้งครับ หมอกหนาตึบเลยพี่น้อง เปียกเบิดเลยนี่ นี่ครับพี่น้อง ผลงานของผม เดี๋ยวมีปลาตายครับพี่น้องหลายครับ มันกินเบ็ดเลึกเนาะครับ ปลาตายก็โอ้ เป็นโลพุ่นละ กินเบ็ดเลึกครับ จะได้ ตายเบิดเลย ปลาตาย มีปลาไหลตัวหนึ่งครับพี่น้อง ปลาไหลหนึ่ง มีปลาเป็นคัดไว้ต่างหากครับ ปลาเป็น ปลาเป็นคัดไว้ ใส่งามๆหลายอยู่ครับ ใส่สวย ครับ โอเคครับพี่น้องถือว่ามื้อนี้หมานครับ ครับเดี๋ยวเราไปพ้อกันกับสองพรานกลกับพรานลุงข้างหน้านะครับ ว่าเขาสิหมานครับปานใด กู้เบ็ดยามเช้าโอเคครับเดี๋ยวพ้อกันครับ หมอกหนามากครับโอ้ มองทางแทบไม่เห็นเลย หมอกหนาตึ๊บเลย เอาอีกทีครับบัดนี้ยามเช้าครับ นี่ครับมึงหมอกหนาตึ๊บเลยมาเบิ่งผลงานพันลง อู้ คืออยู่ ใส่มาบ่คือ
คือ
บ่คือดอกบ่คือดอก
บ่มานบ่มาน
อ
อักเอาว่าซั่น
ือ นั่น อู้ อู้ เออวบลุก ลุกจักโต
สอง
เออ คืออยู่
ตายสี่ห้าตัว
ตายนั่น
คุณ
ของ
คุณปน
ของพันกล
มีแต่รุ่นปน มันบ่ได้แถมบ่มีเติมเล
ไหนเอา ไซโลมาดูหน่อยสิ
ย อือใส่ลูก
เออ ไซโลเอามาโชว์หน่อยสิ
ดินตามตามมือ
เออ เออ
ลูกสาม
เออ ซ้ำกันครับของข่อยเนี่ย ซ้ำกันบ่ประมาณโตซ้ำกัน
อืม
ลูกสาม
ลูกสาม
เขาก็ได้ปลาดุกหลายแท้
ใส่
อืม เออเออปลาเข็งหน่อยก็มี
ว่าดึกถิ่มบ่เบิดตัวนี้
โอ้
แค่นี้แหละ
อืมเออ
ประมาณ
แจ๋ว
ตายสองตัว
ตายสองตายอย่างตาย
คออยู่ในยาม
อืมนี่ปลาเข็งหน่อยตัวนึง เอาเอาเอา
เอามาไหมสรุปผลงาน
เออ
อืมตัวนี้ก็บ่รอดแล้ว
เดี๋ยว โอ้หมันอยู่หมันอยู่
ไป
ครับโอเค เฮ็ดภารกิจมื้อนี้ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้ สวัสดีในวันที่หมอกหนา เจอกันใหม่ครับ โอกาสหน้า สวัสดีครับ